ขอบคุณจ้า
ต่อไป
โอ้ ออกมาแบดแบมาลูก
มานี่มาจุลอ
มาแล้วคนเก่งมาแล้วคนเก่งมาแล้วนี่คนเก่งเนี่ยสุดยอดฮีโร่
เฮ้ย
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจก็คือสุดท้ายก็คือ หิว
หิว มา
ซึ่งคนที่หิวเนี่ยนอกจากพวกเราแล้วก็มีน้องๆที่อยู่ที่นี่ด้วยเป็นน้องๆที่อยู่ตามชายแดนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าครัวกันดีกว่าก็ให้พี่ออฟนะครับกับพี่บอยทำอาหารส่วนผมจะไป entertain ชาวบ้าน
ได้ไม่ได้
วันนี้กี่เมนูครับพี่
วันนี้เราทำหนึ่งเมนูให้เด็กๆทานกันเป็นเมนูที่ complex มากๆที่ทำแค่เมนูเดียวเด็กทุกคนทานและได้รสชาติครบรส
แล้วเด็กทุกคนชอบแน่นอน
และมีสารอาหารครบมีตั้งแต่แป้งโปรตีนผัก ทุกอย่างครบในนั้น
ห้าหมู่
ฮะ
ครับ
ไปเลยกันดีกว่าป่ะ
ไปครับผม เมนูแรกที่ทำให้เด็กๆนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นผัดมักกะโรนีกับตัวฮอทดอก
เชฟวุ้นครับคุณหั่นไส้กรอกครับผมคือมันไม่ตรงกับที่ผมซื้อมาไว้นะครับ
พี่บอย
ไม่เท่ากันนะครับ
พี่บอยเบาๆ
มือสั่นไปหมดเลยเนี่ย
เอา เชฟ kitchen ไงเข้า character
ได้อยู่ฮะไม่ติดกินอาหารกินในครัวตามปกติโดนตบปากนะฮะ
อุ้ย โอ้ my god โอ้ย อันนี้เรื่องจริงใช่ป่ะ
เรื่องจริงแน่นอน
ผมชอบกินผักชี
เราก็จะผัดแยกล่าง
อุ้ยอ๋อพอน้ำมันเยอะมันจะไม่เป็นไข่เจียวแล้วใช่ไหมฮะ
เราจะผัดให้เป็นคล้ายๆกับ scrambled egg
ร้อยแรง
เดี๋ยวจะทำอาหารให้พวกยูสองคนกิน
หรือว่าเป็นบุญปากของผมสอดเชิญครับ
จริงครับ
เมนูจิตพิเศษจาก เชฟอ๊อฟ
ไว้ก่อนนะ
ยอดเลยอ่ะ
เรียบร้อย อันนี้คือเมนูที่เชฟรังสรรค์มาเพื่อพวกเรา
ครับ
ยำผักกูดในสไตล์โหดมันหิว
โหดมันหิว
นี่คือยำผักกูดในอีกแบบหนึ่ง
ครับผม น่ากินมากน่ากินมากเป็นไก่นะฮะ
เป็นไก่แล้วก็มีหอมเจียว ไก่ผัดไปกับพวก มะเขือเทศ ผัดไปกับตัวหอมขาว ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ซอสนิดนึงปรุงรสชาตินิดหน่อยแล้วเดี๋ยวพอตอนแล้วเอาผักกูดไปสลดไฟ ผักกูดไปสลดไฟมันก็จะเป็นสีอย่างนี้ พอสลดไฟแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะกินเราบีบมะนาวลงไปพี่อ๊อฟมั่นใจว่า โคตรอร่อย
ก่อนที่เราจะมาชิมนะครับผมยำผักกูดในสไตล์โหดมันหิว
ต่อแถวได้ทุกคนได้ทุกคน
เรามาทำการแจกมักกะโรนีที่เชฟอ๊อฟได้รังสรรค์เพื่อเด็กๆที่นี่กันดีกว่า
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
พร้อมไหม หิวไหม
โอเคเอาพี่ปั้นจัดคิวไปเลยครับ
ขอบคุณเชฟด้วยนะขอบคุณพี่บอยด้วย ขอบคุณจ้า
เอาไป
โอ้ ออกมาพาอาจารย์มาลูก
มานี่มาจุลอ
มาแล้วคนเก่งมาแล้วคนเก่งมาแล้วนี่เก่งเนี่ยสุดยอดฮีโร่
เฮ้ย
นอกจากเราจะมาเที่ยวที่ราชบุรีที่สวนผึ้งแล้วเนี่ยเราก็ยังมามอบสิ่งดีๆให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางเชฟอ๊อฟด้วยที่วันนี้ก็มาทำผัดมักกะโรนีที่ธรรมดาธรรมดาแต่โคตรพิเศษเลยเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆ
เพราะเด็กๆทุกคน รอที่จะกินอาหารของเราแล้วลองนึกดูนะครับผมว่าจะมีสักกี่ครั้งในชีวิตพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟจะมีโอกาสมาทำอาหารให้เด็กๆกินและนี่ก็คือหนึ่งครั้งในชีวิตพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟมาทำอาหารให้เด็กๆที่เป็นเด็กๆชาวมอญแล้วความรู้สึกได้เลยว่ามันคืออิ่มเอมครับผมมันมีความรู้สึกอิ่มเอมหัวใจ
ก้าวแรกที่เปิดประตูลงมา มีเด็กน้อยหลายๆคนโบกมือยิ้มแย้มให้เสียงหัวเราะ ผู้เฒ่าผู้แก่ มันคือความแบบ สดใสความบริสุทธิ์ความใสซื่อบริสุทธิ์ ที่ คนในเมืองไม่มี
คุณแม่ครับผมวันนี้นะคะรายการ TAG เพื่อนเที่ยวครับไม่ได้มาแค่มือเปล่ามาทำอาหารให้น้องๆได้ชิมอร่อยๆกันด้วยแล้วก็มีเสื้อครับจากกรุงทองพลาซ่าเป็นเสื้อยืดครับผมมอบให้คุณแม่ไปแบ่งๆกันใส่นะครับกับเพื่อนๆแล้วก็เด็กๆด้วยนะครับผมนี่เลยครับผมคุณแม่นี่2ถุงเลยนะ 2ถุง
ครับผม 2 ถุงครับแม่ จะช่วยถือให้ก่อนเนาะช่วยถือให้ก่อนโอเคมา
ช่วยถือกันหนักก่อนโอเคขอบคุณครับ
อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะพี่ๆอร่อย
อร่อยมากค่ะเจี๊ยช่อ เจี๊ยช่อก็แปลว่าเป็นอร่อยมาก
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด